อาจารย์รินบ้านสร้างสุขพยากรณ์ควงคุณเชนภาคิน CEO เพจมีทุกอย่างนำทีมนักธุรกิจทำคอนเทนต์ปั้นแม่ค้าออนไลน์ สู่นักธุรกิจมืออาชีพ ปังฉุดไม่อยู่แล้วล่ะค่ะสำหรับอาจารย์รินบ้านสร้างสุขพยากรณ์ที่ผันตัวเองสู่นักธุรกิจมืออาชีพ ล่าสุดนั้นควงคุณเชนภาคินตั้งตระกูล เจ้าของเพจมีทุกอย่างผู้ที่อยู่เบื้องหลังการตลาดความปัง พร้อมด้วยคุณน้ำทิพย์วรจักร์ CEO บริษัทไทยทิพย์วระจำกัด ที่มีประสบการณ์ออนไลน์นะคะ ขายกว่า 10 ปี และเป็นเจ้าของแบรนด์อีก 5 ปี ล่าสุดอาจารย์รินผุดโปรเจกต์ สร้างคนสอนให้มีตัวตนบนโลกออนไลน์ ปั้นแม่ค้าสู่นักธุรกิจมืออาชีพ ในงานเปิดตัว SUPER BOOSTER SERUM SEYA MIYA โดยอาจารย์รินนำทัพพร้อมตัวแทนจำหน่าย โชว์ฝีมือความปังทำยอดขาย 20,000 ภายใน 1 เดือน ซึ่งงานนี้รายละเอียดจะเป็นอย่างไรไปติดตามฟังกันเลยค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ แม่รินตื่นมารวยนะคะ จริงๆ คนก็รู้จักในนามอาจารย์รินบ้านสร้างสุขพยากรณ์นะคะ ก็วันนี้ก็มางานเปิดตัวแถลงข่าวฉลองยอดขายเซรั่ม 20,000 ขวดภายใน 1 เดือนค่ะ
สวัสดีค่ะ น้ำทิพย์วรจักรนะคะเจ้าของบริษัทไทยทิพย์วรจำกัดค่ะ ก็มาดูแลช่วยกับอาจารย์ลินนะคะ ในเรื่องของระบบตัวแทนค่ะ
สวัสดีครับเชนภาคินนะครับผมเจ้าของเพจมีทุกอย่างครับ ผมจะดูในส่วนเรื่องของหลังบ้านทั้งหมดครับสื่ออุปกรณ์ออนไลน์ทั้งหลายนะครับผมเพื่อให้ ธุรกิจออนไลน์เติบโตไปครับ
คือต้องบอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยแนวความคิดที่ว่าเราอยากจะมาสัมผัสในเรื่องของระบบธุรกิจออนไลน์ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์เกี่ยวกับด้านความงามเนี่ย มีมานานแล้วนะคะเพียงแต่ว่าอาจารย์ลีน่ะคือหาจังหวะหาช่วงโอกาสที่ตัวเองไปศึกษาจนแน่นแล้วแล้วค่อยมาลงจับมือทำจริงๆเป้าหมายเนี่ยเป็นเรื่องของการปั้นคนมากกว่านะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยในระบบการทำงานของเราเนี่ยมันจะมีทั้งเรื่องของทีมการตลาดทีมฝ่ายข้างหลังบ้านก็คือฝ่ายเทคนิคต่างๆนะคะแล้วก็เป็นในเรื่องของโค้ชที่เกี่ยวกับการสร้างบุคคลธรรมดาให้โตขึ้นมาแบบไม่ธรรมดาในโลกออนไลน์ค่ะคือจริงๆก็เหมือนที่บอกว่าทำให้ดูดีกว่าพูดให้ฟังนะคะเทคนิคในการปั้นคนเนี่ยเราใช้หลักการทำให้เขาเห็นนะคะแล้วก็สร้างคนด้วย ข้อคิดแรงบันดาลใจ คิดอย่างเดียวไม่พอต้องจับมาทำต้องจับมาลงสนามจริงก็คือตอนนี้ไม่ถึง1เดือนเนี่ยเราก็ได้ดาวดวงใหม่เนี่ยโอ้ก็เกือบ500คนแล้วอะค่ะ
คือผมมองว่าจริงๆแล้วครับคนที่จะประสบความสำเร็จและเจริญก้าวหน้าเติบโตขึ้นไปครับ หนึ่งคือต้องไม่หยุดเรียนรู้ครับสองคือโฟกัสของเขาครับต้องชัดเจนว่า วันนี้โฟกัสเขาคืออะไรเขาต้องการสิ่งไหน และที่สำคัญนะครับเมื่อโฟกัสเขาชัดเจนแล้วเขาต้องลงมือทำครับ และพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆ เพื่อให้ไม่หยุดการเติบโตครับคือเรื่องของเพจมีทุกอย่างนะครับคือต้องบอกก่อนว่า เริ่มแรกที่เราตั้งขึ้นมาครับเพื่อเราต้องการที่จะสร้างคนที่จากที่เขาไม่เป็นอะไรเลยเดินมาหาเราเนี่ย วันนี้ให้เขาเดินออกไปแบบว่าเขาสามารถสร้างตัวตนในโลกออนไลน์ได้สามารถสร้างรายได้ได้แล้วก็สามารถต่อยอดในหลายๆด้านได้ครับเราก็เลยสร้างเพจมีทุกอย่างขึ้นมา ใช้คำว่าเยอะมากนะครับเพราะว่าทุกวันนี้ คนทุกคนอยากมีตัวตนไม่ว่าจะเป็นออนไลน์หรือออฟไลน์แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นอ่ะเขาก็จะมองว่า วันที่เขาอยากมีตัวตนอ่ะเขาจะต้องทำอย่างไรเราก็เลยจะมีคอร์สสอนเขา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสร้างตัวตนหรือระบบหลังบ้านทุกอย่างครับเราจะมีสื่อและมีอุปกรณ์ให้เขาครบถ้วนครับ
ด้วยที่เราอ่ะทีมที่เราอ่ะเก่งทุกด้านมาอยู่รวมกันทีนี้ระบบตัวแทนมันเลยไปแบบโหเร็วมากเร็วแบบที่เราแบบที่ทำงานมา10 ปีอ่ะคือตรงเนี้ยเร็วที่สุดเลยที่แบบว่าอยู่ดีมาแบบอูขายได้ไปได้แบบปัญหาน้อยมากที่เราเจอเพราะว่าเราเอา10 ปีประสบการณ์10 ปีอ่ะมาเขียนระบบว่าตรงไหนมันคือปัญหาเราจะมาปิดปิดปิดไว้แล้วคราวนี้ระบบมันเลยไปแบบ ก้าวกระโดดคนที่ไม่เคยจากที่บอกว่าไม่เคยขายออนไลน์เลยแต่ขายได้อันเนี้ยคือที่สุดละที่สุดของการสร้างคนละว่าที่เขาบอกไม่เป็นเลยแล้วเป็นภายในอาทิตย์เดียวคือมันแบบ พุ่งอะค่ะคือทุกอย่างคือ perfect ดีค่ะ
ก็ ติดตามจริงๆเอาง่ายๆ search คำว่าอาจารย์รินบ้านสร้างสุขพยากรณ์นะคะแล้วค่อยๆตามหาพวกเราก็ได้แล้วก็เพจมีทุกอย่างเพจเซย่ามิยาเซรั่มนะรับตัวแทน by แม่รินตื่นมารวยในนี้จะหาได้ชัดมากค่ะ